ครับสวัสดีครับพวกเราไอฟลุกนะครับก็ยังอยู่ในช่วงต้นปีนะครับสำหรับต้นปีนะครับเรื่องราวของสกินแคร์นะครับก็ยังมีความต่อเนื่องนะครับมาจากปีที่แล้วนะครับก็อยากจะพูดถึงแบรนด์นี้นะครับ Aviance นะครับซึ่งหลายคนที่ติดตามนะครับก็จะทราบดีนะครับว่าผมไปช่วยงานให้ Aviance เนี่ยหลายรอบมากนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ Aviance One นะครับก็คือเซรั่มนะครับที่เรียกว่าบำรุงเนี่ยหนึ่งเดียวครบทุกด้านเลยทีเดียวนะครับตอบโจทย์แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันเก๋ตรงที่ว่านะครับ มี option เสริมให้เราด้วยว่าอยากบำรุงส่วนไหนเป็นพิเศษซึ่งมีน้อยแบรนด์มากครับที่จะมี สกินแคร์ที่ customize นะครับให้ได้ตามความต้องการของเราแต่ละบุคคลครับใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับในการบำรุงนะครับก็คือทำความสะอาดผิวหน้าใช่ไหมครับด้วยตัว โทนเนอร์นะครับก่อนนะฮะคือเรา อาจจะใช้ cleansing มานะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราทำความสะอาดดีหรือเปล่านะครับเราก็ใช้โทนเนอร์เช็ดนะครับแต่ส่วนที่ สำคัญที่สุดนะครับในการบำรุงก็คือในการของการใช้เซรั่มนั่นเองนะครับสำหรับทั่วใบหน้านะครับผมก็จะเลือกใช้นะครับตัว Aviance One นะครับ Super Serum นะครับ เราก็เปิดขวดนะครับแล้วก็บีบมาไว้ที่หลังมือ นะครับ สัก2ปั๊ม สังเกตถึงความข้นนะครับ เป็นเซรั่มที่แบบว่าเนื้อ แน่นแต่นุ่ม แล้วก็สามารถซึมเข้าผิวนะครับได้อย่างง่ายดาย เวลาทานะครับทาออกจากกลางหน้านะครับออกด้านข้าง เคล็ดลับผมเนี่ยก็คือต้องแตะดูก่อน ว่าผิวชุ่มชื้นเพียงพอหรือเปล่า พอมาถึงขั้นนี้เราจะเริ่มแยกแยะแล้วว่าผิวแต่ละบริเวณเนี่ยมันจะมีความต้องการที่แตกต่างกัน นะครับเราก็จะเริ่มดูแล้วว่าเอ๊ะส่วนไหนเราจะใช้สูตรอะไรดีนะครับในการช่วย นะครับถ้าสังเกตนะครับหน้าของน้องเฟิร์นนะครับจะมีความหมองคล้ำนะครับอยู่ตรง หน้าแก้มนะครับเราต้องการออร่าความกระจ่างใสนะครับสูตรนี้เลย glowing drop ปุ๊บหยดนะครับสักหนึ่งหยดนะครับอันนี้เราอาจจะใช้น้อยลงนะเพราะเราเป็น เฉพาะส่วนนะครับสังเกตนะการที่เขาผสมกันเนี่ย เนื้ออยากให้รู้สึก ไงนุ่มมาก
นุ่มมากค่ะ
โอ้แล้วกลิ่น
กลิ่นดีมาก กลิ่นมีความละมุน
โอ้ เนี่ยเราก็
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีน้ำหอมอะไรมากมาย
สำคัญนะครับลงบำรุงนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆวนวนวน นี่ก็จะช่วยนะครับคือส่วนผสมของอาวิยองนะครับจะมาจากเรียกว่าเหมือนสเต็มเซลล์นะครับจากพืชนะครับ เขาก็จะให้พลังในการบำรุงเนี่ย สูงนะฮะมาจากธรรมชาติ อยากให้เฟิร์นแตะหน้าแก้มตอนนี้
อ่าฮะอ่านะ
ชุ่มไหม
ชุ่มค่ะชุ่มชุ่ม
ชุ่มแต่ตรงหน้าผาก
เป็นแห้ง
แห้งแห้งปุ๊บ
อือหือผิวแห้ง
หาเลยครับสูตรนี่เลยออกเสียงจ้า
One moisturizing drops
ต้องมี S ด้วยนะฮะ แต่ละตัวก็จะมีแบบมีสีอ่อนๆอ่ะตาม
อ่าตามผลิตภัณฑ์ใช่ใช่
ผลิตภัณฑ์เมื่อกี้สูตรกระจ่างใสออร่าก็จะชมพู moisture ก็อันนี้เย็นอ่ะรู้สึกเย็น
อ่าฮะ อ่า
ๆแต่ เนื้อมันให้สัมผัสดีมาก ปุ๊บนะครับ วน วนเบาๆนะครับ
เย็นจริงๆนะคะรู้สึกสบายใช่
เนาะ เย็นใช่ปะ
เย็นนิดนึง
ในส่วนของความชุ่มชื้นอาจจะเนี่ยตรงนี้หลายคนเนี่ยปีกจมูกลอกนะครับลง
อือหืออือหือ
สัมผัสใหม่จ้า
ตอนนี้
เห็นไหมมันชุ่มเท่ากันแล้วนะครับ
ชุ่มชื้นเท่ากัน อ่ามันชุ่มชื้นเท่ากันละ
คือเนี่ยคือเคล็ดลับของการแต่งหน้าเราต้อง สัมผัสว่าเอ๊ะตรงไหนแห้งไหมเอ๊ะตรงนี้มีความแบบ
อ่า
หมองคล้ำหรือเปล่านะครับอันนี้เราได้เรื่องชุ่มชื้นแล้วใช่ไหมกระจ่างใสและ
อือหืออือหือ กระจ่างใสแล้วใช่ค่ะ
อีกอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เมื่อวัยเราเพิ่มขึ้นตรงนี้เราจะมีความหย่อนคล้อยเกิดขึ้นนะครับเราก็จะใส่ในตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
lifting drops นะครับ นี่ ลูกแก้ม
อืม
กรอบหน้านะครับใส่เลย
เอฟ
ท่าพิเศษนิดนึงก็คือ ทำมืออย่างเงี้ย แล้วก็ ฟ้าบ เห็นไหมครับเพื่อให้เกิดกรอบหน้าขึ้นแล้วก็เก็บไว้
อืม
ปึ๊บนะครับลองทำเองต้องทำอย่างนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้นี่เนี่ย
เอ๊ะ
นี่
เอ๊ะ อือหือ
แล้วก็
อ๋อตรงนี้ใช้ตรงนี้
ใช้ตรงนี้แล้วกวาดปึ๊
ใช้สันนิ้วตรงนี้กวาดขึ้นไป
บนะ
อ๋อแล้วก็มาเก็บฝั่งนี้
ใช่มาเก็บก็จะทำให้เนี่ยครับ
อ่า
กรอบหน้าเนี่ยเข้ารูปยิ่งขึ้นนอกจากท่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ
อ่า
คุณสมบัติผลิตภัณฑ์นะครับที่จะช่วยนะครับสังเกตนะว่า ถ้ารีบมากถ้ารีบ ไม่ไหวแล้ว หยด4อันรวมกันแล้วก็
แล้วก็นวดไปได้เลยทีเดียวแต่ละที่ก็มีท่าอะไรไปก็ว่าไป
รวม กันก็ได้เลย ใช่ใช่ใช่นะครับก็สามารถแต่ถ้าเกิดว่าจริงๆเนี่ยเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับแนะนำว่า
อ่า ค่ะ
ลองเลือกนะครับตามบริเวณนะครับที่ มีปัญหานะครับแบ่งแยกเพราะจริงๆบนหน้าเราอ่ะแต่ละบริเวณก็จะเป็นปัญหาที่แตกต่างกัน
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัวนี้ซึ่งเป็นแบบว่าการบำรุงโดยภาพรวมนะครับทั้งความชุ่มืชื้นกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนยกกระชับนั่นเอง
อ ม
เนี่ยเฟิร์นดูสิพอเนี้ยพอเราลงบำรุงเสร็จนะ
อ๋อ
ผิวอะ
อ่ะคืออย่างตรงที่เราใช้ตัว glow อะค่ะมันก็จะกระจ่างใสขึ้นมา
ใช่แล้วตรงนี้มันก็ดูแต่ภาพรวมมันจะเห็นว่ามันจะดูเรียบชุ่มชื้นขึ้นนะครับหน้ามันจะ
อย่างโดดเด่น ค่ะ อ่า
เข้ารูปอะ
หมายถึงว่าเออก่อนที่เราแต่งหน้าหน้าเราก็จะเหมือนพร้อม
ใช่คือ
ที่สุดเลย
เดี๋ยวดูหลังกล้องก่อน เนยมาดูดิ
อยากดูด้วยอ่ะ
ไม่ดูดิสุดยอดอะเห็นนะพอ
เนี่ย
โอ
ทาเสร็จอะ
อย่างส่วนตัวเฟิร์นอะเฟิร์นดูในกระจกเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอะชอบช่วงนี้มากกับช่วงตรงเนี้ย
้ย glow ใช่ใช่มัน glow
มันจะเหมือน glow แบบว่า
อันนี้ก็ นี่
ชุ่มชื้น
เดี๋ยวเราก็จะลงครีมนะครับแล้วก็ เมคอัพเบาๆเดี๋ยวมาดูกันว่าผิวเนี่ยจะดู perfect แค่ไหนครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกว่านะครับ Aviance นะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็จะบอกว่ามีอีกหลายตัวเลยที่ใช้แล้วได้ผลและได้ผลดีด้วยนะ ในส่วนของเซรั่มนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญสำหรับคนที่รู้สึกว่าขั้นตอนปกติเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับที่ผมชอบนะครับ Aviance เนี่ยเซตนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราสามารถที่จะ customize นะครับให้เข้ากับผิวเราได้นะครับไม่ว่าจะกังวลเรื่องความกระจ่างใสนะครับเรื่องความหย่อนคล้อยหรือเรื่องความชุ่มชื้นนะครับ นอกจากเราสามารถใช้ตัวเซรั่มตัวนี้ตัวเดียวแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรามีปัญหาเรื่องความชุ่มชื้นช่วงนี้เราก็เพียงหยดเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะทำให้แบบว่า เซรั่มอันเนี้ยเป็นตัวที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองกันนะครับแล้วสำหรับสูตรของผมนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าให้ลองสังเกตตัวเองครับแต่ละวันผิวเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละช่วงผิวเราจะไม่เหมือนกันแต่ละบริเวณผิวเราจะไม่เหมือนกัน เราก็ ลงเซรั่มก่อนนะครับและค่อยๆนะครับดูแลในแต่ละสัดส่วนของใบหน้าเนี่ยด้วยการ drop ผสมกันนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับเพราะว่า คือจริงๆเนี่ยผมจะสรุปให้เลยก็ไม่ได้ว่าโอ้โหสูตรไหนเนี่ยคือเหมาะกับคุณนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยที่บอกผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ Aviance ได้ออกแบบเซรั่มเซตนี้นะครับให้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับทุกปัญหาความกังวลครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ